สัปปายะสภาสถาน
หรือสัปปะรังเคสถานกันแน่วะฮึผลาญภาษีเพื่อปกป้องความผิดที่ทิ้งไว้แถมรองประธานสภาที่เพิ่งแจ้งเกิดดันเผยธาตุแท้ขานรับช่วยบริษัทเจ้านายสวัสดีมิตรรักแฟนคลับ King-โพธิ์แดงทุกท่านวันนี้คิงอดใจไม่ได้ที่จะต้องนำความระยำตำบอน
ของนักการเมือง
ที่เอาแต่จ้องจะล้างผลาญงบประมาณและเงินภาษีของพวกเราเพื่อพวกมันจะเอาไป renovate หรือปรับปรุงก่อสร้างอาคารสภาแบบนี้พวกมึงอย่าใช้ชื่อเดิมกันเลยเพราะสัปปายะสภาสถานนั้น
หมายถึง
สถานที่สำหรับประกอบกรรมดีเปลี่ยนไปใช้ชื่อสัปปะรังเคสถานให้มันสอดคล้องกับความระยำของสสและสวในยุคนี้ดีกว่าสอดคล้องกับการทำทุจริตคดโกงการก่อสร้างที่มีความผิดปกติมากมายถูกร้องให้ปปช.ตรวจสอบถึง56เรื่องแถมตลอดการก่อสร้างก็มีการขยายเวลาก่อสร้างถึง6ครั้งรวมระยะเวลาเกือบ 2,900 วัน
และทำให้
งบประมาณบานเบอะ
จากเดิม
12,280 ล้านแม่มกลายเป็น 22,987 ล้านเฉยแต่มาวันนี้ใช้เวลามา6ปีพวกมึงจะรีโนเวทปรับปรุงหาอะไรกันอีกวะเฮ้ยกว่า 2,700 ล้านบาทแถมจะสร้างอาคารที่จอดรถอีก 4,600 ล้านบาท
แม่ไม่ใช่เงินพ่อมึงนี่
ที่ไอ้สัปปะรังเคสถานนี้ไม่เห็นไอ้สตงสำนักนอนกินเงินแผ่นดินมันไปตรวจอะไรเลยทั้งที่การก่อสร้างรัฐสภานั้นมีปัญหามากมายตั้งแต่การก่อสร้างล่าช้าไร้คุณภาพไม่ได้มาตรฐานการซื้อจัดจ้างที่แพงเกินจริงแถมยังมีปัญหาชำรุดรั่วซึมเสียหายเรื้อรังมาตลอดแม่เวรจริงๆบอกให้ใช้ยาแนวตาจระเข้ไปใช้ตาเหี้ยนี่แหละแม่ปะโถและประเด็นสำคัญที่อยากให้มีการรีโนเวทหรือปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมนั้นก็เพราะมันได้มีการล็อบบี้นักการเมืองและข้าราชการในรัฐสภาไว้แล้วว่าจะปกปิดความผิดในการสร้างไว้ไม่มีคุณภาพไม่ได้มาตรฐานด้วยการนำเงินงบประมาณของประเทศหรือจากภาษีประชาชนนั่นเองมาใช้ปรับปรุงปกปิดความระยำที่บริษัทผู้สร้างรายเดิมทำเอาไว้อ้าวไอ้หนูผีบริษัทของตระกูลใครวะเนี่ยรับงานก่อสร้างสัปปะรังเคสถาน
ผิดแบบ งบบานกว่า 20,000 ล้านบาท
ที่แท้ก็จะกบฝังความผิดด้วยเงินก้อนใหม่แทนที่จะใช้เงินบริษัทที่สร้างแล้วมีปัญหากลับมาใช้เงินภาษีประชาชนอีกแม่มเลวสามเด้งเลยนะพวกมึงเนี่ยจากการตรวจสอบข้อมูลก็พบว่าการขายสัญญาถึง2ครั้งแรกนั้นถูกต้องเหมาะสมเพราะยังไม่สามารถส่งมอบพื้นที่ให้ชิโนไทยได้แต่ที่เหลืออีก4ครั้งนั้นแม่มกลายเป็นการใช้อำนาจทางการเมืองล้วนๆเลยเพราะครั้งที่3และครั้งที่4ฝ่ายพัสดุและฝ่ายกฎหมายของรัฐสภาไม่มีใครเห็นชอบให้ขยายเวลาแต่สภากลับอนุมัติขยายเวลาให้บริษัทจนได้เฉพาะการขยายเวลาครั้งที่3ครั้งที่4นี่รวมกันขยายเวลาเพิ่มอีก1,000 กว่าวันส่วนการขยายสัญญาครั้งที่5ก็อ้างเป็นเรื่องโควิดแถมยังนับเวลาขยายเวลาแบบย้อนหลังซะด้วยเฮ้ยนี่มันสันดานพรรคไหนวะเนี่ยที่ชอบเล่นตุกติกเล่นแง่ ต่อรองร้องเรียกโน่นนี่นั่นเหมือนทีมฟุตบอลของพรรคแม่มจริงๆเลยเชียวส่วนเวลาครั้งที่ 6 นี่บัดซบมากพี่น้องเพราะอาจไปถึงมาตรการการช่วยเหลือผู้ประกอบการในสมัยอดีตนายกยิ่งลักษณ์โน่นเลยที่ช่วยยกเว้นค่าปรับให้ผู้ประกอบการกว่า150 วันแล้วไอ้คณะกรรมการตรวจรับงานของสภาก็ยอมทำตามซะด้วยเพราะมีอำนาจสั่งลงมารวมขยายเวลาก่อสร้างมากถึง 2,900 วันจ้าพี่น้องอ้าวไอ้ห่าชิโนไทยทำสถิติ Guinness World Book Record แน่ๆเลยแต่ที่น่าผิดหวังมากๆจากเรื่องขอ renovate รัฐสภาก็คือรองประธานสภาคนที่2ผู้เคยทำหน้าที่ประธานสภาควบคุมการอภิปรายได้อย่างดีในครั้งล่าสัตว์
ล่าสุด
อย่างไอ้ลูกแบดพลดอนปริศนานันทกุลจากพรรคภูมิใจไทยนี่เองอ้อพรรคเดียวกับลูกเจ้าของชิโนไทยนี่เองโดยไอ้ลูกแบดคนนี้ทำหน้าที่ควบคุมการอภิปรายได้อย่างน่าชื่นชมมากเรียกได้ว่าแจ้งเกิดกันเลยทีเดียววันนั้นแต่มาวันนี้กลายเป็นลูกแบดคนดีของเสี่ยหนูเหมือนเดิมเพราะในฐานะรองประธานสภากลับออกมาสนับสนุนการ renovate สัปปะรังเคสถานแบบนี้อ้างว่าใช้มาต้องปรับปรุงนะครับแม่ไอ้เชี่ยเอ๋ยมันก็รับใช้บริษัทประจำตระกูลชาญวีรกูลแล้วล่ะลูกแบดเอ๋ยไว้คราวหน้าถ้ามีเวลาคิงจะเอาเรื่องที่จอดรถ 4,600 ล้านมาเล่าให้ฟังกันนะจ๊ะพี่น้อง
แม่มและยำหมา
กันทั้งรัฐบาลและฝ่ายค้านเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ King-โพธิ์แดงกันด้วยนะจ๊ะ